สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูการแปรรูปขยะพลาสติกเป็นน้ำมันนะคะ ด้วยกระบวนการไพโรไลซิสค่ะ ดิฉันอยู่ที่ศูนย์เชื้อเพลิงและพลังงานจากชีวมวล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งด้านหลังนี้นะคะ กระบวนการแปรรูปพลาสติกเป็นน้ำมันนะคะกำลังทำงานอยู่ค่ะ นวัตกรรมไพโรไลซิสตัวล่าสุดนี้นะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะกำลังจะนำไปตั้งโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าที่เกาะสีชังค่ะ พาท่านผู้ชมมาคุยกับนักวิจัยที่คิดค้นเรื่องของไพโรลิซิสมาเกือบ 20 ปีนะคะ ศาสตราจารย์ ดร.ราพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ตัวไพโรลิซิสตัวนี้เนี่ยนวัตกรรมมันต่างจากรุ่นก่อนๆยังไงคะ
รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่สุดแปลงมาจากรุ่นพื้นฐานออกแบบเป็นไซลินเดอร์แนวนอนให้มีขนาดเล็กแล้วแยกเป็นท่อเหมือนกับลำไส้ในแนวตั้งตัวท่อหรือเครื่องปฏิกรณ์เนี่ยก็อยู่ในเตาเหมือนกัน
ตัวนี้คือเตาปฏิกรณ์
เตาปฏิกรณ์ข้างนอกเนี่ยเป็นเตาส่วนในที่เป็นท่อเนี่ยก็คือตัวเครื่องปฏิกรณ์ เครื่องปฏิกรณ์เหมือนลำไส้แนวตั้งพอเราให้ความร้อนด้านล่างปั๊บความร้อนมันก็จะลอยตัว พอลอยตัวปั๊บมันก็ปะทะอะไรฮะเครื่องปฏิกรณ์ชั้นที่1ที่2ที่3ไปเรื่อยๆเรามีทั้งหมด10ชั้นเพื่อให้ไอการแตกตัวเนี่ยเป็นไปอย่างสมบูรณ์และอย่างต่อเนื่อง
มีหลักการทำงานอย่างไรคะ
พลาสติกเนี่ยเมื่อมันโดนความร้อนปั๊บขั้นตอนแรกมันจะหลอมก่อนเป็นของเหลวแล้วอุณหภูมิยิ่งสูงขึ้นปั๊บไอตัวโมเลกุลมันก็จะแตกตัว ให้เป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กลงอุณหภูมิภายในเตาปฏิกรณ์เนี่ยให้มีอุณหภูมิประมาณ450องศาน้ำมันออกที่ไหนฮะน้ำมันจะออกทางด้านข้างนี่ฮะไอ้น้ำมันก็จะถูกดูดออกวิ่งไปตามท่อนี้มาผ่านเครื่องควบแน่นเนี่ยฮะต้นทุนของการ operate เนี่ยอยู่ประมาณ 10-12 บาท2โลได้1ลิตร
ตัวพลาสติก 2 กิโลกรัมเนี่ยจะได้น้ำมันประมาณ 1 ลิตรนั่นเอง
1 ลิตรหรือ 1ลิตรกว่าด้วย
แล้วตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่อาจารย์บอกตรงนี้ด้วยกระบวนการไพโรลิซิสเนี่ยเอาไปใช้จริงๆจังๆที่ไหนหรือยังคะ
โครงการของการไฟฟ้าที่จะขยายโครงการนี้นะฮะไปยังที่เกาะสีชัง
แล้วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรกับโครงการนี้คะ
การไฟฟ้าต้องการให้วิจัยในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการขยะจุฬาก็ทำโครงการพร้อมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทำโครงการเพื่อที่ไปขอทุนนะครับเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเป็นโครงการที่จัดการขยะแล้วก็ยังได้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถเอาไปผลิตไฟฟ้าได้
งั้นเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปคุยกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันค่ะ มาคุยกับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะผู้ช่วยพงศกรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผู้ช่วยคะทำไม PEA เนี่ยเข้ามาส่งเสริมงานวิจัยเรื่องของขยะคะ
PEA หรือกฟผ.เนี่ยครับเป็นรัฐวิสาหกิจพลังงานที่สำคัญของประเทศนะครับขยะเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้โดยเฉพาะขยะพลาสติกนอกเหนือจากได้พลังงานแล้วก็ยังกำจัดขยะได้ด้วยครับ
ตัวนี้จะมีการขยายผลจากศูนย์ที่สระบุรีนี้ไปยังไงบ้างคะ
ครับโครงการศูนย์ที่สระบุรีเนี่ยครับก็เป็นต้นแบบที่เราให้ทุนวิจัยสถาบันวิจัยพลังงานของจุฬาไปดำเนินการนะครับเทคโนโลยีมันมีมาพอสมควรแล้วที่จะเปลี่ยนพลาสติกเป็นน้ำมันสัดส่วนที่ได้มามันมีคุณลักษณะที่คล้ายดีเซลมากกว่าแต่ก็ไม่ใช่ดีเซลที่สามารถนำมาใช้ในรถได้ฉะนั้นเราก็ต้องมีการแปรสภาพบางส่วนให้สามารถใช้งานได้
เห็นว่าจะมีการขยายผลไปตั้งเป็นโรงไฟฟ้าด้วยเหรอคะ
ใช่ครับได้เชื้อเพลิงมาแล้วนะครับแล้วก็ไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าครับแล้วก็โมเดลที่เราเลือกอาจจะเป็นพวกเกาะขยะถ้าอยู่ตามเกาะเนี่ยการกำจัดเนี่ยค่อนข้างยากวิธีการหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงและนำมาใช้เป็นพลังงาน
เราเลือกไปตั้งที่เกาะไหนคะ
เกาะสีชังเราก็จะร่วมกับเทศบาลเกาะสีชังดำเนินการโครงการนี้ครับ
วัตถุดิบจะมีมากน้อยแค่ไหนขนาดกำลังการผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ขยะปัจจุบันที่ประมาณการมาบนเกาะสีชังมีประมาณ15ล้านตันต่อวันนะครับแต่มีพลาสติก 3-5 ตันนะครับจะผลิตน้ำมันไพโรลิซิสได้ประมาณสัก 2,500 ลิตร
2,500 ลิตรต่อวัน
ใช่ครับก็ต้องมาปรับคุณภาพนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันเนี่ยมีส่วนผสมที่เป็นเบนซินเราอาจจะต้องผสมน้ำมันเตาเพื่อช่วยลดดีกรีของตัวเบนซินลงนะครับการผลิตไฟเนี่ยเราก็มีตัวเลือกเช่นเจนที่สามารถใช้น้ำมันเตาได้อันนี้จะทำให้ต้นทุนน่าจะประหยัดที่สุด
การตั้งโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าบนเกาะแบบนี้เนี่ยประโยชน์ที่ได้คืออะไรบ้างคะ
จริงๆเมนหลักของมันก็คือการกำจัดขยะก่อนนะครับเรามองว่าถ้าขยะพลาสติกอยู่บนเกาะมันก็คงมีปัญหาที่อาจจะลงทะเลได้
ค่ะ
อันนี้คือ point ที่สำคัญผลพลอยได้ก็คือพลังงานไฟฟ้า
ถ้าเราได้น้ำมันวันละ 2,500 ลิตรที่เกาะสีชังเนี่ยเรามาผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากน้อยแค่ไหน
ประมาณ500กิโลวัตต์เพราะว่าเราต้องผสมน้ำมันเตาอีกประมาณ 50% จะได้น้ำมันประมาณ 5,000 ลิตรผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ500กิโลวัตต์
ที่จะไปใช้เป็นไฟฟ้าบนเกาะสีชัง
ถูกต้องครับ
นี่คือการขยายผลโครงการแรกที่เกาะสีชังนำขยะพลาสติกมาผลิตเป็นน้ำมันเอาน้ำมันมาปั่นกระแสไฟฟ้าใช้บนเกาะนั่นเองนะคะโครงการนี้จะเริ่มจริงๆจังๆเมื่อไหร่
ก็คาดว่าน่าจะเริ่มโครงการได้ประมาณปลายปีนี้ครับ
ถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างจริงจังนะคะท่านผู้ชมคะสิ่งที่ได้คือกระแสไฟฟ้าแต่สิ่งที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือว่าได้กำจัดขยะบนเกาะนั่นเอง
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะคะ ถ้าสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะขยายไปยังเกาะอื่นๆด้วยไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับการเปลี่ยนเป็นพลังงานเนี่ยก็เป็นสาระสำคัญนะครับในโมเดล BCG อะครับตัว Bio Circular แล้วก็ Green ถ้าเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จสร้างความยั่งยืนนะครับเราจะนำตรงนี้ไปขยายผลครับ
ท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นโครงการดีๆที่พามาชมกันนะคะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำลังจะมีการขยายผลค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ